แน่นอนนี่คือเวอร์ชั่น เรื่องเล่าที่เล่าตำนานของโยริชิโร่ฮิเมะแบบเป็นนิทานโบราณที่ชวนขนลุกเหมือนนั่งฟังจากคนแก่ข้างเตาไฟในหมู่บ้านบนภูเขาเรื่องเล่าโยริชิโร่ฮิเมะเจ้าหญิงเครื่องสื่อวิญญาณนานมาแล้ว ในหมู่บ้านลึกลับกลางหุบเขาลึกแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น มีเด็กหญิงคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในคืนที่พระจันทร์แดงลอยเด่นเหนือยอดไม้คืนที่ไม่มีแม้เสียงแมลงและหมาหอนตลอดทั้งคืนเธอมีชื่อว่าคิคุโนะแม่เธอเสียชีวิตทันทีหลังคลอดและดวงตาของทารกน้อยก็ไม่เหมือนใคร ตาข้างหนึ่งเป็นสีดำสนิท ส่วนอีกข้างเป็นสีทองเรืองแสงราวกับมองทะลุเข้าไปในอีกโลกผู้เฒ่าของหมู่บ้านบอกว่า เทพเจ้าได้เลือกเธอเป็นโยริชิโร่เครื่องสื่อวิญญาณหลังจากนั้นชะตาชีวิตของคิคุโนะก็ไม่เหมือนเด็กคนอื่นเธอไม่ได้วิ่งเล่น ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ถูกเลี้ยงดูในศาลเจ้าบนยอดเขาได้พบเพียงมิโกะแก่ๆที่คอยสอนบทสวดและพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เธอไม่เคยร้องไห้ไม่เคยหัวเราะแววว่าตาเธอมักเหม่อลอยเหมือนมองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นคืนแห่งการสื่อวิญญาณเมื่ออายุครบ สิบเจ็ด ปีพิธีกรรมใหญ่ ถูกจัดขึ้นที่ศาลเจ้าชาวบ้านทุกคนต้องมานั่งเงียบๆถือคบไฟรอบศาลเจ้าคิคุโนะในชุดขาวบริสุทธิ์เดินเท้าเปล่าบนก้อนหินเอ ยอนเฉียบตรงเข้าไปในห้องกลางศาลเจ้ามีเพียงเสียงกลองช้าๆดังขึ้นเหมือนเสียงหัวใจเต้นขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปจู่ๆลมแรงก็พัดผ่านอย่างไม่มีสาเหตุไฟคบเพลิงดับลงทีละดวงทีละดวงเสียงกลองเงียบลงแล้ว ก็มีเสียงกระซิบเบาๆดังจากทั่วทั้งห้องแม้ไม่มีใครอยู่ใกล้คืนนั้นวิญญาณไม่ได้มาแค่องค์เทพแต่มีบางสิ่งติดตามมาด้วยเสียงหวีดร้องดังออกมาจากศาลเจ้าพร้อมกลิ่นคาวเลือดเมื่อชาวบ้านกรูกันเข้าไปคิคุโนะได้หายตัวไปเหลือเพียงชุดขาวของเธอที่แปดเปื้อนคราบดำและคำสลักโบราณบนพื้นไม้ฉันยังอยู่ที่นี่รอเจ้าทุกคืนจันแดงหลังจากนั้นชาวบ้านพากันย้ายหนีทิ้งศาลเจ้าไว้กับป่า ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกแต่บางคืนของเดือนมีคนอ้างว่าเห็นเด็กหญิงผมดำยาวสวมชุดขาวเดินอยู่แถวเชิงเขาดวงตาของเธอส่องแสง ข้างหนึ่งดำสนิทข้างหนึ่งทองเรืองเธอเงียบไม่พูดอะไรแค่จ้องตรงเข้ามาในดวงตาคุณหากคุณหลบตาไม่ทันคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาว่าเจ้าคือร่างใหม่ของข้า